สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีพิจิกนะคะ เรามาดูว่าในช่วง 10 วันนี้นะคะ หมายเลข 10 หมายเลขแห่งความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็หมายเลขแห่งการเริ่มต้น ชาวราศีพิจิกจะมีข่าวดี ข่าวใหญ่ อะไรเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 10 วันนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิก ขอพลังงานชาวราศีพิจิกทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ข่าวดีเรื่องใหญ่ของชาวราศีพิจิกค่ะ Strength นะคะ ยังคงอยู่กับความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความหนักแน่น คุณกล้าที่จะสู้กับชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้คือการได้แบบ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือของคุณ ไม่ว่าจะเป็นงาน จะเป็นเงิน จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ คุณสามารถที่จะได้รับชัยชนะ คุณสามารถที่จะสำเร็จในทุกๆเรื่องอย่างที่คุณต้องการ ขอให้คุณมั่นใจ ขอให้คุณกล้าลุย กล้าลงมือทำ กล้าวางแผนนะคะ กล้าลงทุนเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับตัวคุณเอง เพราะว่าคุณเก่งมากความสามารถในทุกๆด้าน และก็ความสามารถนั้นน่ะที่จะได้มาก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองจริงๆ และก็ได้มาจากการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวคุณเองนะคะ ความรักก็เหมือนกัน ต้องได้ความรักที่เข้ามาส่งเสริม ไม่ใช่ความรักที่เข้ามาให้คุณ support ช่วยเหลือนะคะ อันนี้ก็ไม่โอเค คุณสามารถที่จะตัดสินใจที่จะ move on ในความรักเก่าๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องคอยเป็นผู้ support คอยเป็นผู้ให้ตลอดเวลา ไม่ใช่ คุณจะต้องเจอคนที่เขามีความเป็นผู้นำนะคะ ยิ่งใหญ่กว่าคุณ คุณยิ่งใหญ่มากแค่ไหน เขาต้องยิ่งใหญ่และสามารถที่จะดูแล support คุณได้ เป็นอะไรที่เท่าเทียมกัน แล้วก็รู้ว่าหน้าที่ของกันและกันในความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ ข่าวใหญ่เรื่องใหญ่ของชาวราศีพิจิกค่ะ ในช่วง 10 วันนี้นะคะ 3 ถ้วยค่ะ การเฉลิมฉลองเรื่องราวความสุขบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้สละโสดนะคะ ได้แต่งงานสละโสด แล้วก็บางท่านได้ออกเดทกับใครใหม่ๆนะคะ ออกงานสังคมงานปาร์ตี้งานรื่นเริงในช่วงนี้ หรือว่ากำลังมีเกณฑ์ที่จะได้ มีงานอีเวนต์บ่อยๆนะคะ เป็นงานอีเวนต์ออกงานสังคมนะคะ พบปะอะไรแบบนี้ รู้สึกว่าทำงานทำเงินได้ดีมากๆเลย สำหรับบางท่านก็รู้สึกว่าถึงเวลาที่คุณจะได้พบเจอใคร หรือว่าออกเดทใหม่ๆ อาจจะเป็นเพื่อนแนะนำ หรือว่าเจอกันในงานสังสรรค์งานสังคมแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าช่วงนี้เที่ยวบ่อยนะคะ เล่นมีงานอีเวนต์งานเยอะบ่อยๆ เช่นกัน ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยมากเลย ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องใส่ใจเรื่องสุขภาพด้วยเช่นกันนะ เพราะว่าอะไรที่มันเยอะเกินไปมันก็เป็นดาบสองคมนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ความสนุกสนานบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาชอบคุณมากเกินกว่า2คนด้วยสำหรับบางท่านนะคะ ข่าวดีเรื่องใหญ่ของชาวราศีพิจิกค่ะ The Chariot นะคะ รับข่าวดีนะคะ จากแดนไกลทางไกล มีเกณฑ์มีโอกาสได้รับเซอร์ไพรส์จากคนไกลคนแดนไกลนะคะ เดินทางมาหาหรือว่าการได้ออกเดินทางต่างประเทศ การได้ออกเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้บ่อยๆในช่วงนี้ หรือว่ายิ่งออกไปสู่อะไรใหม่ๆอะค่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่าโชคดีนะคะ มีโชคดี มีโชคลาภของการเดินทาง ได้รับข่าวดีเรื่องของการงาน ได้รับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น และหรือในช่วงนี้คุณรู้สึกว่ามีพลังมีเกณฑ์กับตัวเองมากๆเหลือเกินที่คุณอยากที่จะหยิบจับอะไรก็มันรู้สึกว่ามันจะต้องสำเร็จอะ มันมีพละกำลังอย่างมากจากก่อนหน้านี้รู้สึกมันแย่ มันดาวนะคะ มันรู้สึกไม่โอเคเลย แต่เหมือนกับว่าในช่วงนี้มันมีเกณฑ์ที่คุณฮึกเหิมกำลังใจขึ้นมานะคะ อยากมีเงินแสนมีเงินล้านทะเยอทะยานมากๆในการกอบโกยหาเงินหางานเสริมเพิ่มเติม มีเกณฑ์ที่คุณจะได้สำเร็จอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็บางท่านมีเกณฑ์ได้พบเจอคนต่างชาติคนแดนไกลในความรักคู่รักนะคะ แบบนั้นเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าโชคดีโชคลาภของคุณก็มาจากคนไกลคนแดนไกลด้วยเช่นกันนะคะ แต่ต้องเป็นคนที่เป็นกัลยาณมิตรกันจริงๆนะคะ ไม่ใช่คนที่มาเป็นประเด็น toxic นะคะ แล้วก็ใครที่รู้สึกคุยกับใครอยู่บนโลกออนไลน์ หรือว่าใครที่เป็นออฟไลน์ออนไลน์จะคุยจะสานความสัมพันธ์ก็ต้องดูให้ดีๆ ดูกันไปนานๆยาวๆ ไม่ต้องรีบร้อนในความสัมพันธ์ อะไรที่ได้มาอย่างรวดเร็วไปเร็วจบเร็วเสียใจเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆในความสัมพันธ์ให้มากที่สุด แล้วก็ใจเย็นกับทุกๆเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าเรื่องราวอะไรบางอย่างมันรวดเร็วมันเกิดขึ้นได้อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวเสมอ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นดาบสองคมสะท้อนบางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติความรู้สึกของเรานะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะสื่อด้วยนะคะ ข่าวดีเรื่องใหญ่ของชาวราศีพิจิกค่ะ Judgment นะคะ อะไรเก่าๆบางอย่างกำลังจะกลับมาให้คุณได้ตัดสินใจ แล้วก็คุณอาจจะได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น การได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง กับตัวเอง การได้รับรู้ความจริงที่ปรากฏ มันจะเป็นความจริงอะไรก็ไม่รู้ แต่สิ่งนั้นเป็นผลลัพธ์ในอดีตที่ผ่านมา เป็นการกระทำในอดีตที่ผ่านมาที่คุณกำลังได้ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะคะ แล้วก็หนทางที่มันควรจะเป็นไปของบทเรียนนั้นๆ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คุณสามารถที่จะวางแผน คุณสามารถที่จะลุยต่อไปในวันข้างหน้าได้เสมอ จงฮึบพลังใจของตัวเองขึ้นมานะคะ มีอะไรเก่าๆ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากใครเก่าๆของใครบางคนนะคะ กลับเข้ามาได้คุยได้เคลียร์ได้เจรจาได้พูดคุยแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่ได้รับข้อความการติดต่อจากใครบางคนอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว การเผชิญหน้าประจันหน้ากับบางสิ่งบางอย่างอย่างกระทันหัน หรือว่าช่วงนี้อารมณ์ร้อนใจร้อน รู้สึกว่าคิดอะไรก็อยากลงมือทำ คิดอะไรก็อยากที่จะลุยเลย แต่บางทีบางครั้งก็จะต้องใจเย็นๆก่อน คิดให้เป็นเหตุและผลไตร่ตรองก่อนนะคะ ลดความใจร้อนวู่วามอีโก้ลงนะคะ นิ่งได้นิ่งใจนับหนึ่งให้ถึงพันเลย เพราะว่ามันอาจจะเกิดประเด็น toxic อะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้เช่นกันนะคะ การพูดคุยด้วยเหตุและผล การปรึกษาหารือ การหาทางออกช่องทางต่างๆ กับเพื่อนกับครอบครัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้สำคัญมากๆจริงๆ ถ้ารู้สึกว่าต้องการพูดคุยหรือว่าติดต่อกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ขอพลังงานข่าวดี ชาวราศีพิจิกค่ะ อัศวินไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่า The Star คุณมีเกณฑ์ที่สำเร็จในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์ได้สำเร็จในเรื่องของการเงินความรุ่งโรจน์ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตหน้าที่การงานอย่างที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสายงานหรือว่าทิศทางไหน แต่อยู่ที่คุณที่จะกล้าลุยกล้าลงมือทำหรือเปล่า เพราะนั้นทั้ง ถ้าช่วงนี้มันมีอะไรที่ต้องลังเลหรือว่ารู้สึกว่ามีพลังมากๆเหลือเกิน นั่นแหละมันยิ่งทำให้คุณฮึกเหิมแล้วกล้าที่จะสู้ต่อไปในสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น หาพลังใจหาแรงบันดาลใจให้กับตัวตนของคุณเอง เพราะว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่อะไรที่ไม่มีขีดจำกัดของตัวคุณเองนะคะ ความสำเร็จชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คืออัศวิน อัศวินแห่งชัยชนะ อัศวินแห่งความสำเร็จอยู่ที่คุณตัดสินใจ เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตมากๆ The Star แล้วก็การฟื้นฟูในเรื่องของการงานแล้วก็ธุรกิจที่กำลังเติบโตนะคะ คุณอาจจะสำเร็จในเรื่องของสายงานอย่างที่คุณทำ เช่นสายงานนั้นเป็นงานที่ชอบที่สนใจ สายงานนั้นเป็นการธุรกิจการต่อเติมธุรกิจหน้าที่การงานหรือว่าการเติบโตในขยับขยายสาขาอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณฟื้นฟูประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากๆ และนี่คือหมายถึงการฟื้นฟูเรื่องของการเงินด้วยเช่นกัน แล้วก็การฟื้นฟูเรื่องของสุขภาพ ระวังความขัดแย้งที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าความขัดแย้งในตัวตนของคุณเอง ความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะได้รับคำตอบ กำลังที่จะคลี่คลายนะคะ สู่ในทิศทางของมันนั่นเองค่ะ แต่ก็ระวังใครที่เข้ามาคุยกับคุณด้วย มาคุยมาทำให้คุณรู้สึกว่าโมโห มาทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เข้าใจแบบนั้นด้วยไลฟ์สไตล์ของ Knight of Cups อาจจะมีใครเข้ามาชอบคุณ จีบๆคุณคุยๆแล้วก็ไปๆหายๆนะคะ ก็ให้รู้สึกว่าเป็นคนที่เข้ามาแล้วให้เราได้รู้จักแล้วก็เรียนรู้ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ รีบร้อนไม่ได้เลยในช่วงความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีใครเข้ามาสารภาพรัก สารภาพความในใจ หรือว่ามีใครเข้ามาชอบ แบบนั้นแบบนี้ หรือว่าหวานล้อมโรแมนติกมากเกินไปไม่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเลย อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็ความสนใจในเรื่องของการงานของคุณที่เป็นสายอาชีพ หรือว่าสายที่เป็นการความคิดสร้างสรรค์ การออกแบบ การดีไซน์ การเป็นตัวตนของคุณเอง หรือว่าการใช้พลังแรงบันดาลใจ จะทำให้คุณ success ประสบความสำเร็จในอาชีพเสริม หรือว่าทำให้อาชีพเสริม อาชีพอดิเรกของคุณนั้นนะคะ กลายเป็นอาชีพหลักของคุณก็ได้ กลายเป็นคุณรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในแบบนั้นนะคะ แล้วความมีเอกลักษณ์ในตัวตนของคุณ ความสามารถ ความเก่งในทุกๆด้าน หรือความเก่งด้านใดด้านหนึ่งของคุณนะคะ ทำให้คุณ มีชื่อเสียงนะคะ มีโอกาสที่จะได้ทำงานออนไลน์ มีโอกาสที่จะได้แบบเป็น the star เป็นดวงดาว เป็นสิ่งสว่าง เป็นแสงสว่างอะไรใหม่ๆ คือความฝันของคุณจะกลายเป็นจริงบางสิ่งบางอย่างอย่างที่คุณรอคอยนะคะ แล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ spiritual ในตัวตนของคุณที่กำลังสื่อให้คุณได้ตัดสินใจในทิศทางที่ถูกต้องในชีวิต ตัดสินใจให้มองเห็นแสงสว่างสิ่งใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตคุณรุ่งโรจน์แล้วก็รุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ แต่ว่าความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมาจากความขัดแย้งตัวเองก็ระวังเรื่องของความเครียด ความกังวลแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพด้านใดก็ตามนะ เพราะว่าอะไรเก่าๆเดิมๆมันอาจจะย้อนกลับมาเช่นสุขภาพอาจจะดีแล้วอยู่ๆสุขภาพกลับมาไม่ดีกลับแย่เหมือนเดิมก็ได้ หรืออะไรแบบกลับมาทำให้รู้สึกว่าขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งอันนี้ก็ต้องระวังเช่นกันค่ะ อย่างที่บอกนะ ขอคำตอบของชาวราศีพิจิกนะคะ Perfect timing ค่ะ ว้าว you are ready คุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จะเกิดเรื่องราวของ divine timing เกิดขึ้นช่วงเวลาที่เหมาะสม ช่วงจังหวะที่ใช่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 10 วันนี้ ถ้าคุณตัดสินใจเริ่มต้นทำอะไร หรือว่าสัญญาณที่คุณกำลังที่จะเริ่มหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไร คุณอาจจะได้รับข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์อย่างไม่ทันได้ตั้งตัว you are ready คุณพร้อมจริงๆ พร้อมที่จะเริ่มต้นในทุกๆอย่างของชีวิต พร้อมที่จะเริ่มต้นในทุกๆมิติ ดูแลสุขภาพด้วยอย่างที่บอกไปนะคะ ปรับปรุงเรื่องของสุขภาพด่วน เพราะว่าเชื่อว่าคุณร่างกายของคุณมันอาจจะฟ้องเรื่องราวสุขภาพอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนี่คือข่าวดีเรื่องใหญ่มากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ